มาวันนี้สิพามา บึงตีนสร้าง แล้วคนกรีดยางสิหูกันนะครับ ว่า ย่ามกรีดมีดเขามืดเป็นยังไงผมสิมาทดลองมีดไอ้ นี่ให้เบิ้งเห็นปะต่างกันมากวะ หนาวนี่คือเออคนละแบบเลยคนละแบบเกือบครึ่งนึงอ่ะ
อืม
สิลองนี่เห็นเบิ้งกันเฮ้ยบ่บ่อันนี้สิเขามืดวะหนาวมันยาว คุณนะ โอ้ยไม่กล้ากรีดลึกเลยวะ ตีนช้าง โอ้ไม่กล้ากรีดเลยก้าโทษทีนะลูก เดี๋ยวสิเอาอันนี้แหละสองมีดนี่แหละไป ส่งผมได้ไหม ชาลีไหม อ่ะบัดนี้สิลองให้เบิ้งมีดมีลองเบิ้งเบิ้งมีดนี่มีมีดนี่ลองลองมีดนี่เบิ้ง สิลองมีดนี่ให้เบิ้งได้นี่ มีดที่ว่านานหน่อยๆ แต่มันสิคมแต่มันสิกรีดแบบ ต่างกันบ่วะ
ถ้าว่าต่างก็ต่าง
อืม
มัน
อาจจะแบบมันไม่ได้กระตุกกระตุกเยอะอะ
ความรู้สึกอะ มัน มันจะรู้เลย
รู้สึกเนี้ย อันนี้ก็แบบตึกตึกสี่ห้าทีเสร็จอันนี้ก็จักแปดทีเก้าทีไป เน้นเท่ไว้ก่อนกู มีทักษะสามอันนะมูบลีหนึ่ง เท่ เอาจริงอันนี้ก็กรีดได้อยู่นะแต่ว่าชอบอันนี้มากกว่าป่ะ อันนี้จะมันกว่า
ไม่ต้องมาชอบของเขาหรอก
นี่ไหมอันนี้เนี่ยเนี่ย
ไม่ค่ะ หมายถึงว่าเธอบอกว่านั้นก็กรีดดี
เดี๋ยวจังตรงนี้
ทำไมอะ
นี่
ตาเหรอ
นี่
อื้อหือ
เป็นสูตรเทคนิค
ถนัดจริงๆ ทำน้ำยางเสียน่ะ
เอ่อเอาเป็นว่าเดี๋ยว ลองมีดนี่แล้วกันคลิปนี้เป็นมีดยาวเลยแล้วกัน เขาเรียกว่ามีดไอ้ มีดพายเรือได้ปะ เขาเรียกมีดอะไรวะ มีดหน้ายาวอ่ะ
หน้ากว้าง กว้างจริง
สิบเอ็ดโมงนะครับเนี่ย
จะเที่ยงแล้ว อีกสิบกว่านาทีก็เที่ยงแล้วเนี่ย
มือเอื้อนมือเอื้อนสี่อันนั้นครับมือเอื้อนสี่เก็บจะได้เอาบนให้ สามสิบไห้อ่ะเอาที่ละ
เหรอ
อ่า เอาให้เบิดให้ นี่แล้วสิแน่สี่ละเฉพาะว่าสิเก็บ ก็ลองกรีดมีดนี้ไหม โอเค ขอสำรวจแป๊บ
ผลสำรวจบอกว่า
ไม่แกน แล้วก็ไม่ใกล้เลย ไม่แกนไม่เฮียน
ผลสำรวจบอกว่า
อื้อหืออีกมีดนึงนี่เติมนี่พอดีซ่องนี่ นี่แหละมีดนี่แหละ
ใช่มีดนี้แหละเต็มพอดี
อื้อหือ
สวย
อื้อหือ
ทำดีมาก
นี่ชอบเลยต้นอย่างเงี้ย มานี่แหละเอาจริงมันรู้สึกเหมือนกรีดเข้าแบบเข้าลึกมากอะแต่มันไม่เข้า
เดี๋ยวก็ชิน
อุ้ยเบิ่งเด้ออื้อหือ
มีดนี้เต็มพอดี
อื้อหือซินซินของไพซิน ถ้าจับแบบใกล้ๆหรอวะ
มันถนัดเหรอจับใกล้ขนาดนั้นอะ
เอาจริงมันมันเอาเอา
นี่น้ำยางเสียอีกแล้ว
เอาเอาเอา
ทุกคนคอมเมนต์ด่ามันหน่อยนะ
มันเป็นมีดใหม่อ่ะมันเลยไม่ถนัด
คอมเมนต์ด่ามันหน่อยนะ
ไม่รู้เหมือนกันโอ้แดดใครว่ากรีดยางบ่โดนแดดมึงเด้อตุบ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 ตอนนี้ละมาเดี๋ยวฝนตกก็สบายแล้วบัดนี้ไปเลยครับไปเลยครับแต่อยากให้ดูต้นนี้มากมืออนละมืออนกันเดี๋ยวสิเก็บยางล่ะเดี๋ยวสิมาทายให้เบิ่งเบิ่งบอกราคาให้เบิ่งมันนี่ก็ซ้ำนี่แหละครับมันนี่ไม่ยังไรเพราะตัวนี้มันไม่ออกเอาซะเนาะว่าก็หน้ากูดำแหล่แน่เลยตอนนี้